ให้เราเนี่ยเลือกรูปมาใน IG คนละ5รูปเอาได้รูปยังอะ
อ่ะเอารูปนี้ดีกว่าดี ตอนนั้นอ่ะก็จะมีชุดนอนเสื้อกางเกงขาสั้นยันกางเกงใน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยังมีคนนั่งเล่นรูปอยู่
ฮะ ฮะเอาสวัสดีจ้าทุกคน
เริ่มถ่ายแล้ว
ฮาย
Hi วันนี้นะคะก็อย่างที่เห็นชื่อคลิปไปว่าเราเนี่ยจะมานั่งเลือกรูปจากใน IG เพราะว่าปกติเวลาเราเล่น IG เราก็จะลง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 เดียวใช่ไหม
ทำเพื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยคลิปเนี้ย
คือประเด็นของกูคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
กูนั่งถ่าย IG ตัวเองแล้วก็มานั่งอยู่ดีๆก็มาโนนึกแจ่มขึ้นมาว่าไอ้รูปแรกๆที่เราลงเนี่ยมันเป็นยังไงวะเอางี้ละกันให้เราเนี่ยเลือกรูปมาใน
อืม
IG คนละ5รูปเอาเป็นรูปที่แบบมี story รูปที่ชอบหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เลือกมา5รูปเพราะว่าก็คือก็ลงกันเป็นแบบเป็นพันอะ
เป็นพันแล้วกูลง4,000 รูปไปเลยแล้วกูต้องมานั่งเลื่อนลงไปให้มึงเนี้ย
ก็เลยนี่แหละมาเจาะเอา5รูปง่ายๆอะ
อ่ะโอเคเริ่มจากมดไปก่อนสิคะ
เริ่มจากกูเหรอรูปแรกเป็นรูปคู่กับมึงนั่นแหละ
กูยังถ่ายอยู่เลยค่ะ อุ้ยนี่ดูดีรูปอะไรอ่ะ
รูปนี้รูปนี้
อ๋อเขามีเรื่องเล่า
รูปนี้รูปนี้ รูปมีอันนี้มีเรื่องเล่าคือรูปเนี้ยมันเป็นรูปตอนที่ เราสองคนเนี่ยไปถ่ายแบบไปทำงานแล้วเป็นการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำครั้งแรกของเราทั้งสองคนเลย
ไปทำงาน อืม
โดยปกติตอนสมัยนั้นนะคุณนายไม่ชอบว่ายน้ำกลัวการว่ายน้ำ
สมัยเนี้ยก็ยังไม่ได้ชอบว่ายน้ำเพราะว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่ากล้าที่จะลงน้ำมากขึ้นอืม
แต่ตอนนั้นอ่ะนางไม่กล้า
อืม
คือถ้าเกิดลงอ่ะนางก็บอกนางเลยว่าลงมาเหอะไม่เป็นไรใส่เสื้อชูชีพแบบมันลอยมันไม่จม
ก็คือยังใจไม่ดีอยู่
คือนางก็ใจไม่ดีก็กลัวจมสุดท้ายสิ่งที่นางทำคือให้อีมดลงก่อนแล้วพอนางเลยปุ๊บเกาะแต่กูกระโดดเกาะไหล่กูอย่างเงี้ย
กระโดดเกาะ คือหนึ่งเลยนะกลัวปลาด้วยคือไม่รู้ว่ามีปลาจะ
มึงมันไม่มีปลาฉลามเว้ย
มา ไม่รู้คือมันไม่ได้คิดถึงฉลามนะคิดว่าจะมีปลามาเกาะมาดูดขาหรือเปล่ากลัวว่าพอขาลงไปปุ๊บอุ้ยจะมีปลามาต่อหรือเปล่าหรืออุ้ยจะมีอะไรมาจับขาหรือเปล่าเหมือนผีอ่ะเข้าใจไหมแบบผีน้ำมาจับขาก็คือกลัวคือขาก็คือลอยเหนือน้ำแล้วหนึ่งจินตนาการกูไม่มีอะไรมาก
นี่แหละเนี่ยคือความที่เลือกรูปนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่ามันมีเรื่องราวของความที่ว่าโฟมมันกลั
นะ กลัว
วการลงทะเลไม่ชอบว่ายน้ำกลัวจมน้ำกลัวปลากลัวอะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ย
ใช่อืม ใช่ แต่ชอบที่จะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหนึ่ง
ไปทะเลคือใส่ชุดว่ายน้ำเก่ง
ทำเหมือนว่าว่ายน้ำกูใส่
ตัดภาพมาอีกทีนึงไม่แตะน้ำเลยจ้ะ
รู้สึกไม่เอาแล้วเพราะว่าไม่กล้าลงน้ำ
อ่ะของกูไปแล้วอ่ะ
เอารูปนี้แล้วกันรูปนี้กับน้องแมว
โอ้
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเพิ่งได้นางมาแบบครั้งแรกเลย
ย น้องอะไรน้องอะไร
คนนี้ชื่อน้องนิบบี้
ทำไมถึงชื่อมิปปี้มันมีความหมายไหม
ไม่จะบอกว่าตอนแรกน้องไม่ได้ชื่อมิบบี้นะ
นางชื่ออะไร
ตอนแรกทำบอกน่าจะชื่อแมว
ฮะแมวชื่อแมว
ตอนแรกมันก็เรียกแมวแมวมานี่เร็วแมวกูก็รู้สึกว่าโอ้โหตายห่าเราก็ค่อยๆสังเกตนางไปเรื่อยๆ
เออ
ว่าพฤติกรรมนางหรืออะไรนางเป็นยังไงจนสุดท้ายไอ้ทามมาบอกว่าหน้านางอะนางชอบทำหน้าแบบนุบนิบเนาะตอนแรกนุบนิบก่อน
นุบนิบนุบนิบ
หน้ามันนุบนิบ
แบบนิ่มๆอย่างเงี้ยเหรอแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยเหรอไอ้เนี่ย
นุบนิบ พอตอนแรกมันนุบนิบก่อนบอกมึงหน้ามัน มุบมิบว่ะ
เออ
อ่ะพอมุบมิบพอตอนหลังเราก็เลยเรียกว่าเป็นมิบ
อ่า
พอมิบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนางจะงอนเพราะว่าไม่น่ารัก
ชื่อมันไม่น่ารัก
ก็เลยเป็นมิบบี้
ไม่บี้อ่า
เออเป็นหนึ่งที่แบบหนึ่งรูปที่เรารู้สึกว่าแบบเออให้ตายยังไงก็ไม่มีทางลบเพราะแบบเออมันนางน่ารักแล้วก็ครั้งแรกที่ได้มาเรารู้สึกว่าเรารักนาง
คิดยังไงซื้อแมวเพราะตอนแรกโฟมเป็นคนเลี้ยงหมา
จะบอกว่าที่เลี้ยงคืออยู่ดีๆเพื่อน
เออ
บอกว่ามึงบ้านเพื่อนกูอะแมวออกมาสองตัวเออมึงเอาไปตัวหนึ่งดิเขาให้ฟรีเหรอบอกเปล่าซื้อช่วยซื้อหน่อย
ก็เลยเป็น story
ใช่
อ่า
ขอบคุณค่ะที่ให้โอกาส
ยินดีค่ะตอนนี้เป็นรูปกูมึงจะตบกูป่าวะรูปนี้รูปนี้ อันนี้คือประเทศสวิตแล้วกว่าจะได้รูปนี้อ่ะมันยากมากเพราะว่าตอนที่ไปถึงอ่ะคือจะมีคนที่เดินทางไปด้วยก็จะมีนี่มีทิวแล้วก็มีรุ่นพี่ทิวแล้วก็มีแฟนของรุ่นพี่ทิวแล้วพอไปถึงปุ๊บมันจะมีทางแยกสองทาง
เพราะ อืม อืม
เป็น long track กับ short track
อืม
ถ้าทางสั้นอ่ะคือไปถึงปุ๊บก็จะเห็นอีเบาะฟ้าๆนั่นเลยแต่ว่าจะเห็นจากมุมข้างล่าง
อ่ะ อ
ก็จะมุมแบืบมุมระยะสายตาแค่นี้แต่ถ้าเกิดขึ้นไป
ม อืมอืมอืม
long track อ่ะก็คือจะขึ้นภูเขาไปแล้วก็ถ่ายรูปลงมา
อืมมุมกด
มุมกดลงมาอะไรเงี้ย
มันก็จะเห็นทุกอย่าง
ก็เลยจะเห็นทุกอย่างก็เลยอ่ะเดิน long track กัน
อืม
เดินขึ้นไปประมาณ4ชั่วโมงมันจะมีเส้นหนึ่งที่แบบเป็นเส้นเล็กๆแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่ทางเท้าแค่เนี้ย
อืม อืม
แล้วคือถ้าเกิดก้าวพลาดไปก้าวหนึ่งอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะเหวเลยนะคือลงแบบตุ๊บแบบตุ๊บไปเลยอ่ะ
แล้วใจมึงไม่คิดหรอว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียไม่ไหวว่ะไม่ไหวอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ได้รู้สึกเลยคือใครที่ชอบ hiking อ่ะแนะนำเลยว่าที่เนี่ยต้องไปคือดีเอาได้รูปยังอ่ะ
อ่ะเอารูปนี้ดีกว่า คือสมัยนั้นอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าใครแบบใครเข้าฝันกูหรือว่าอะไรฮิตแบบเนี้ยนะ ขนตาแผงข้างบนสองชั้นซ้อนกัน
อ่ะ สองชั้น
ขนตาล่างก็คือเอาขนตาบนนะมาแปะครึ่งแล้วก็แปะแค่ครึ่งครึ่งหลังด้วยนะแล้วถ้าเกิดสังเกตในรูปดีนะคนไม่มีการปัดแก้มตรงนี้
ชิ้นหนึ่งแปะ ปัดตรงนี้ใต้ตาตรงนี้
นี่ ปัดแก้มอยู่ตรงนี้แม่เล็ก
ตรงนี้ ใต้ตาเนี่ยตรงช่วงใต้ตาเนี่ยตรงเนี้ยสั้นตรงเนี้ย
ๆใช่แล้วก็จะเป็นคนชอบ glitter มากๆเออติดตรงนี้ต้องเอาให้หนาสุด
ติดหัวตา แล้ว big eye อีก
ใช่ใช่คือไม่ใส่ big eye ไม่มีแรงเดินเดินไม่ได้ลืมตาไม่ไหว
big eye ทุกครั้งเคยลืมคอนแทคเลนส์นอนด้วย
ใช่ใส่คอนแทคเลนส์นอนไปเลย
เคยลืม นอนไปเลย
เพราะว่ามันเราลืมไปแล้วว่าเราใส่คอนแทคเลนส์เพราะเราชินอะเราใส่ตลอดเวลาจนแบบเออลืมไปเลยก็คือล้างหน้าอะไรเสร็จก็คือนอนตื่นมาเช้าเอา
นอนตุ๊บไปเลย
ทามันอย่างนี้เลยลืมไม่ขึ้นคอนแทคเลนส์แห้งไปเลย
มาของกูมึงจำรูปนี้ได้ปะ
เราทำมันเพื่ออะไรอะ
รูปเนี้ยสมัยก่อนที่แบบแต่งรูปอะจะต้องมีสติกเกอร์รูปนี้
ตอนนั้นอะพอแฟรงค์มั้งเป็นสปอนเซอร์ให้โฟร์มดใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คือเป็นสปอนเซอร์ให้โฟร์มดตลอดก็คือเหมือน
ส่งเสื้อผ้าส่งของส่งอะไรมาให้ตลอดเลย
ก็จะมีชุดนอนเสื้อกางเกงขาสั้นยันกางเกงใน
ก็คือส่งมาแล้วส่งมาตลอดด้วยนะ
ใช่ใช่
ส่งมาบ่อยมากอันนี้จำได้ว่าเป็นรูปแรกๆที่แบบลงใน IG เลย
ฉันพยายามจะเลื่อนไปหารูปแรกของดิฉัน ฉันลงมา 4,000 กว่ารูปฉันถ่ายยังไงก็ยังไม่เจอรูปแรกเลยอ่ะ
ยังไม่เจอ
ทุกคนเจอรูปแรก
เคยไหมเคยมีใครถ่ายรูปไหมถ่ายรูปลงไปดูหรือว่ากูเป็น
มึง
คนหาทำวะ
ไม่แฟนคลับมีคอมเมนต์เพราะว่าบางทีมันเด้งขึ้นมาไงกูก็เห็นใช่มีแฟนคลับที่แบบอาจจะเพิ่งเคยรู้จักเราหรือเพิ่งเคยติดตามอะไร
เออ คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าลงรูปเล่น IG อะไรกันแล้วเคยถ่ายไปดูรูปแรกๆที่ลงกันไหมบอกกันมาหน่อยเล่าสู่กันฟังกันหน่อย
อะ
แบบ
ลงมาถึงสุดแล้วอันเนี้ยพอลงมามันเจออันนี้รูปแรก ตอนกามิ แต่ฉันอยากจะบอกว่ารูปเนี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่รูปแรกของดิฉันตอนนั้นคือมึงมาบอกว่าโฟเขามีแอปแบบนู่นนี่นั่นมาเล่นแล้วนะกูก็แบบอะไรโหลดไม่เป็นกูก็แบบว่าเฮ้ยพอมึงโหลดมาปุ๊บกูก็บอกเฮ้ยลวินทำให้หน่อยลวินก็มันก็ง่ายๆนะทำเสร็จปุ๊บ
เออ ถ่ายรูปตัวเองลง
ไม่ใช่รูปถังขยะ รูปแรกในไอจีฉันคือรูปถังขยะ
ไอ้เหี้ยพี่จัดเลยอ่ะ
มันถ่ายรูปถังขยะปุ๊บแล้วมันก็ลง
อุ้ยสมัยก่อนเขาฮิตกันอย่างนี้ที่แบบเอาหน้าแบบตุ๊กตุ่นมาใส่อ่ะเห็นปะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นคอลเลกชันนี้เลยกูให้เลยก็คือเป็นคลิปหนีบกระดาษแล้วกูจะต้องเข้าแอปพลิเคชันหนึ่งเพื่อตกแต่งรูปฉันก็ทำเป็นว่าหน้านู้นหน้านี้หน้านั้น
เออ หน้านู้นหน้านั้น
สมัยก่อน
โอ้จินตนาการมันเยอะจริงว่ะ
จินตนาการเยอะมาก
ไม่แล้วจำได้ว่าแต่ก่อนอ่ะไอโฟนเวลาถ่ายรูปลง IG ชอบแบบชอบถ่ายสิ่งที่อยู่รอบตัว
ใช่
แบบเห็นอะไรถ่ายดอกไม้ท้องฟ้าเงาหูถ่ายหมด
คือ ใช่จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ได้เน้นว่าตัวเองจะต้องถ่ายหน้าตัวเองอย่างเดียวหรือถ่ายตัวเองอย่างเดียว
อ่า
ธงชาติเสาธงกูยังถ่าย มึงจะเอาอะไรกับกู
โอ้ยตาย
ตามมึงไปเลยสิคะ
ของกูเป็นอันนี้
อืม
ของกูเป็นอันนี้
ประทับใจงานประทับใจ
งานประทับใจเรียกว่าเหมือนแบบเป็นบทหนึ่งในชีวิตอะ
อืม
ว่าแบบโอ้เป็นแอร์เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจำได้ว่าแบบกว่าจะได้ติดปีกอันเนี้ยกว่าจะได้ติดปีกแล้วมีป้ายชื่อเป็นชื่อตัวเองอะมันนานมากเลยนะแค่รู้สึกว่าเห็นรูปนี้แล้วมันรู้สึกว่าเออเนาะกว่าเราระยะเวลากว่าเราที่เราจะถึงต้รงนี้เนี่ยมันก็ใช้เวลาเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นรูปที่แบบหยิบขึ้นมาว่าแบบได้ทบทวนตัวเอง
จะมาถึงตรงนี้ได อืม รูปนี้ละกัน
ตอนนั้นคิดยังไงตัดผมปกติมึงไม่ค่อยตัดผมนะ
ไม่ได้คิดอะไรคิดยังไงเลยเพราะว่าถ่ายละครสองเรื่องไอ้เรื่องนึงเพิ่งถ่ายเสร็จวันรุ่งขึ้นต้องไป fitting ละครอีกเรื่องนึงเลยแล้วก็เลยคิดว่ากลัวซ้ำกลัว
เออ
character ซ้ำ
เออ
แล้วคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นสองเรื่องเลยเหรอวะน่าเบื่อแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีการตัดผมมีการทำสีผมใหม่
เออ
เขาก็จะรู้สึกว่าเออเราไม่เหมือนเดิมอะไรแค่นั้นเองเราก็เลยแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อละครนิดนึงอันนี้ก็เป็นลุคที่เปลี่ยนมาเพื่อถ่ายละครโดยเฉพาะ
เออ เออ อืม
อันถ่ายซีรีส์ของพี่กู
อ๋อ
ใช่ ก็เลยแบบเอามาให้ดูว่าเออฉันก็ลงทุนตัดผมเพื่อฉันจะถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้
อันนี้รูปสุดท้ายของเราชอบรูปนี้ส่วนตัว
อืม
คือรูปเดลต้าเดลต้าเป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด
อืม
ที่ถ้าคนเห็นแค่แวบแรกจะรู้สึกกลัวแต่ด้วยความที่เราเป็นเจ้าของเราเลี้ยงมันเราเห็นมันทุกวินาทีอ่ะ
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่ามันเป็นหมาที่แบบมันมีแววตาน่ารักนะแบบแววตามันน่ารักแล้วแบบจังหวะอันเนี้ยมันดูน่ารักอ่ะคือมันเป็นจังหวะที่นั่งอยู่บนรถ
อืม
แล้วกูหันไปแล้วกูเห็นแล้วมันเจอนางทำหน้าอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะก็เลยถ่ายรู้สึกว่าแบบ
แล้วเจอนางทำท่านี้เอา ถ่ายรูปเก็บไว้
นางก็มีมุมน่ารักนะเว้ยมันไม่ใช่แบบหมาแบบหมาน่ากลัวนึกออกปะนึกออกปะ
น่ากลัวทุกคน
ไม่น่ากลัวนะ
งั้นสุดท้ายฉันบ้างฉันก็เอารูปนี้แล้วกันจบก็คือเรื่องของเรื่องคือ
คือ
เขาบอกว่ารูปเนี้ยฉันกับแมวหน้าเหมือนกัน เหมือนไหมวะฉันก็เลยว่าอุ๊ยแม่ลูกแม่ลูกรุ่นหนึ่งมีความแม่ลูกฉันก็เลยแบบประทับใจว่าฉันได้หน้าเหมือนแมวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหมากูอะเดลต้าบางครั้งกูหันไปกูเหมือนเห็นหน้าผัวตัวเอง
อ๋อ
เฮ้ยบางจังหวะจริงๆบางจังหวะหันไปที่แบบเห็นทิวกับเดลต้าอยู่ด้วยกันกอดกันอยู่อย่างเงี้ยแบบเล่นกันอยู่หันไปแล้วแบบ
มันก็มีมุมคล้ายกันใช่ปะ
หน้าทำไมเหมือนกันจังวะอะไรเงี้ยแล้วขอโทษไม่ใช่แค่กูคิดคนเดียวกูถามทุกคนกูส่งไปถามทุกคนถามเพื่อนทิวถามพ่อแม่ทิวส่งไปถามว่าทุกคนเห็นด้วยเหมือนกันไหมว่าแบบมันหน้าเหมือนกันอะแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออหน้าเหมือนกัน
อ่ะทิวรู้สึกยังไงบ้างที่หน้าเหมือนหมา ก็งงไปเลย
หน้าน่ารักไงแบบน่ารักมันหล่อมันเท่ไง
อ่า
เอ
ชมตบท้ายไปเลยสิคะ
อรออะไรคะอ่ะก็จะประมาณนี้ก็คือลองย้อนดู IG ตัวเองแล้วแบบหยิบรูปที่แบบ
รู้ป่ะเวลาเราย้อนทำอะไรเงี้ยมันคืออะไรป่ะ
คืออะไร
คนแก่อันนี้เรื่องจริง คนแก่จะชอบ
เหรอวะ
ย้อนวันวานกลับไปดูตัวเองเก่าๆรูปเก่าๆพูดถึงเรื่องสมัยเก่าสมัยก่อนมันคือคนแก่แต่ไม่ใช่ฉันฉันไม่แก่อ่ะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เหรอวะ ไม่
subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวคนมันจะได้ยินไหมนั่นน่ะเอาเป็นว่าไปแล้วบ๊ายบาย